อ่าครับน้องๆมีอะไรไม่เข้าใจไหมครับ มีอะไรไม่เข้าใจไหม ฮะ อ่างั้นมีแบบสอบถามมาไหมก็ได้ เขียนตอบเลย อ่าเดี๋ยวก็ได้
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดเรียนรู้พื้นฐานนะคะโซลาร์เซลล์ค่ะ ตอนนี้เด็กๆนะคะก็ทำกิจกรรมนะคะ เป็นกิจกรรมที่ให้เราให้เด็กๆนะคะ ได้ทดลองว่าจะนำพลังงานจากแสงอาทิตย์นะคะ มาใช้ประโยชน์ได้ยังไงบ้างนะคะ ซึ่ง จะรับพลังงานจากแสงอาทิตย์เนี่ยมาเปลี่ยนให้เป็นกระแสไฟฟ้านะคะ เพื่อที่จะลดพลังงาน
การใช้ไฟฟ้า
การใช้ไฟฟ้านะคะ เพื่อเป็นการช่วยโลก
ค่ะ
ลดมลภาวะโลกร้อนอะไรนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วตอนนี้ก็เด็กๆนะคะก็ได้ ทำการเรียนรู้เนาะเราเราจะมีแผงโซลาร์เซลล์นะคะ เป็นขนาดทดลองให้เด็กๆลองต่อไฟต่อไฟต่อ
เป็นการจำลอง
อุปกรณ์ดูนะคะ
ค่ะค่ะ รู้สึกเหรอ เด็กๆน่ารักมากเลยค่ะ ก็เด็กๆเชื่อฟังดีค่ะ ใช่ไหมคะพี่เลี้ยง
อ๋อใช่ครับ นะฮะอ่างานนิทรรศการพลังงานยั่งยืนทั้งเมื่อวานและวันนี้นะครับ มีน้องๆมาร่วมกิจกรรมมากมาย แล้วแต่ละน้องแต่ละโรงเรียนเนี่ยน่ารักมากเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับก็อยากให้เด็กๆทุกคนได้รับความรู้กลับบ้านไปอย่างเต็มที่นะครับ แล้วพวกเราก็จะพยายามทำและสอนเด็กๆให้ดีที่สุดนะครับ